ดีสอง ดีสอง ดีห้า ดีห้า ดีสอง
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 ดีสอง ดีสอง
อันดับหกได้
เร็วเข้า
พันพุทธสิทธิ์พันนะครับเก้าพัน สามร้อยแปดสิบสองคะแนนนะครับอันดับสี่นะครับเป็นนายอภัยกอง แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบคะแนนนะครับ
ตัวเล็กก็ต้องกกตกกตทำทำมาตัวเล็กนะครับ วันนี้ทำยังไงเนี่ย
แบบ
พยายาม พยายามพูดให้ดีที่สุดแล้วนะบางคนก็บ่นนะครับ
แปด สองสามแสนแปดพันสองร้อยมาเนี่ยอาจจะไม่เป็นผลดีต่อเพจนะครับทำให้เพจเนี่ยอาจจะกระเด็นแล้วก็ปลิวไปได้นะครับ สวัสดีสำหรับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ไม่ว่าท่านใด
ถือว่า ถือว่าขาดลอยนะครับเอาว่ากันตรงๆนะครับทางแอดมินก็ เอ่อไม่รู้ว่าไงเนาะเหลือแค่สองอำเภอแล้วก็ที่ที่คะแนน
นะครับอันดับที่สี่นะครับนายอภัยกองมีนะครับหนึ่ง เก้าร้อยหกสิบเก้าคะแนนนะครับอันดับร้อยหกสิบเก้าคะแนนแล้วก็อันดับที่ห้านายสุกรตั้งบุญสุขนะครับแปดพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่คะแนนนะครับก็ ก็ถือว่า น่าจะเป็นตอนนี้ก็รอ คณะกกตนะครับกรรมการการเลือกตั้งรับรองอีกครั้งนะครับน่าจะภายในสามสิบวันนะครับก็จะเริ่มทำต่อ
นะครับ อัปเดตทุกไม่เกิน ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการการที่ท่านเห็นผลคะแนนณปัจจุบันนี้นะครับคาดว่าประ มาไม่เกินสองทุ่มครึ่งเนี่ยผลคะแนนจะรู้ผลนั้นตอนนี้เหลือเพียงสี่หน่วยนะครับ หลังจากผลคะแนนประกาศออกมาเนี่ยจะทางอบจจะต้องประกาศห้าทับแปดเพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับทราบ ว่าแต่ละท่าน
ว่าอยากเห็นหน้าแอดมินนะครับอยากเห็นหน้าแอดมินก็
ใครอยาก
จัดไป
ใครอยากเห็น
จัดไป อยากเห็นหน้าผู้ประกาศ
เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ โดยภาพรวมนะคะ การจัดการเลือกตั้งก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
อืม
ก็จะมีในส่วนของการแจ้งเกี่ยวกับเรื่องการ แจกเงินนะคะ ก็มีมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ มีแจ้งเข้ามาที่กกต.นะคะ ทางเราก็ได้ส่งชุดเคลื่อนที่เร็วนะคะ เข้าไป เข้าไปดูในพื้นที่นะคะ ขณะ นะคะ ในส่วนของ วันนี้เองนะคะ ก็มีการกระทำผิดกฎหมายหนึ่งรายนะคะ นั่นก็คือการฉีกบัตรเลือกตั้งนะคะ ที่ตำบลคูลำพันธ์ อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ขณะนี้อยู่ระหว่างการ ส่งฟ้องนะคะ ไปที่ศาลปราจีนบุรีค่ะ
อืม ค่ะการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยในครั้งนี้มีกระบวนการอย่างไรคะและคาดว่าจะทราบผลคะแนน อย่างไรบ้าง
ในส่วนของการนับคะแนนนะคะ ในในรอบนี้นะคะ ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็รวดเร็วนะคะ เรามีระบบการประมวลผลการรวมคะแนนนะคะ คะแนนแต่ละหน่วยตอนนี้ก็ได้ส่งเข้ามาที่อำเภอ และอำเภอก็ทยอยที่จะตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งมาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ขณะนี้ก็น่าจะได้ประมาณ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ รอติดตามผลทาง
อืม
เฟซบุ๊ก ของอบจ.และ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
อืมนอกจากนี้อยากจะมีอะไรกล่าวเพิ่มเติมไหมคะ
ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ที่วันนี้นะคะ ท่านได้เสียสละตนเองนะคะ ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ
อืม
หนึ่งเสียงของท่านมีพลังในการที่จะช่วยพัฒนาจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อยากจะวิงวอนนะคะ ให้พี่น้องประชาชนชาวชาวจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ท่านอย่าได้เบื่อการเลือกตั้งนะคะ เพราะว่า
อืม
สิทธิหน้าที่นะคะ การเลือกตั้งเป็นหน้าที่นะคะ อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนะคะ ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการออกเสียงประชามติ ส่งให้จังหวัดปราจีนของเรามีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงนะคะ
สำหรับพื้นที่ของเรานะครับมี ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ เราจะเปิดรับสมัครจำนวน ห้า วันด้วยกันนะครับ เอกสารที่ต้องใช้นะครับก็จะเป็นใบสมัครนะครับพถสี่ทับหนึ่งสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทุกท่านด้วยความ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในโอกาสที่ การตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ต้องขออภัยด้วยนะคะ อยู่บนเวทีก็ไม่มองไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมอบนะคะ ความบันเทิงให้กับทุกท่านนะคะ กินอาหารไปนะคะ
นะครับผมก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวปราจีนทุกท่านนะครับผมก็ขอแนะนำตัวนะครับ ผมนายกิตกัตมพันธ์หรือรองอูนะครับ อดีตรักษาการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีหรือรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมก็เป็นคนปราจีนโดยกำเนิดนะครับ จบ ชั้น อนุบาลประถมมัธยมต้นจากโรงเรียนมาลีวิทยาปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ไปศึกษาต่อที่โรงเรียนปราจีนราษฎรบำรุงครับ แล้วก็สอบเข้าเตรียมทหารรุ่นที่สามสิบห้า นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ห้าสิบเอ็ดนะครับก็ ต้องขอ ความอนุเคราะห์จากพ่อแม่พี่น้องชาวปราจีนบุรีนะครับก็ลงรับสมัครเลือกตั้งนายกอบจปราจีนบุรีเบอร์สองนะครับวันที่ยี่สิบห้า มกราคมช่วยไปใช้สิทธิ์หน่อยนะครับ แต่ละท้องที่นะครับก็คือตามอบต ตามหมู่บ้านตามตำบลต่างๆเนี่ยส่วนมากจะติดขัดปัญหาเรื่อง ผู้ใหญ่บ้านเรื่อง กำนันในการเขียนแผนในการขอความเจริญเข้าในพื้นที่ในนโยบายต่างๆเนี่ยนะครับว่าจะของบประมาณจากรัฐบาลกลางเนี่ยจะทำยังไงให้มันรวดเร็วนะครับก็โดยต้องผ่านการประสานแผนเข้ามาที่อบจ นะครับเพราะไอ้ตรงเนี้ยผมเคยทำมาหลายหมู่บ้านหลายตำบลแล้วนะครับก็จะช่วยส่งเสริมในจุดนี้เป็นหลัก นะครับเกี่ยวกับถนนหนทางเกี่ยวกับสุขภาพอนามัยเกี่ยวกับการศึกษาและอย่างการศึกษาเนี่ยครับ คือ ผมจะเริ่มต้นจากโรงเรียนในสังกัดอบจก่อนว่า ตอนเนี้ยคือท่านเรียนจนจบม หก นะครับต่อไปก็ทางงบประมาณอบจเนี่ยที่ผมเคยอยู่เนี่ยก็จะมีพวกทุนการศึกษาอะไรให้เข้ามาเพราะเรามีรพสต ในสังกัดเราเก้าสิบสี่ที่นะครับเราก็อยากจะให้เด็กจังหวัดปราจีนบุรีกลับมาทำงานที่บ้านเพราะเขาจะรู้ถึงปัญหา ครอบครัวปัญหาชาวบ้านที่เขาอยู่ ในพื้นที่อยู่เก้าสิบสี่ที่ตรงนี้ฮะคือประเด็นสำคัญนะครับอย่างน้อยเขาจะต้องจะได้ไม่ต้องไปทำงานที่อื่น